ขันติอะไรอย่างนี้ฉายาอะไรฮะ
อ่าสัมปันโนทิติสัมปันโน
ฉายา สัมปันโนก็
ทิฏฐิสัมปันโนล่า
ทิฏฐิสัมปันโนใช่ไหมฮะ
ชุโก
อุชุ
อันนี้ชุโก
อ๋อผู้
สัมปันโนมั้งอ่ะอุชุ
ทิติสัมปันโน
ทิฏฐิสัมปันโน
มีความคิดมีความจิตที่
โก
มีจิตที่
ชุโก
อยู่ใน ตั้งมั่นที่ดีอ่ะ
ก็
ไปทาง
เรียกว่า ผู้สมบูรณ์ในความตั้งมั่น
สมบูรณ์ เป็นทางตั้งมั่น ความอดทนไงฮะ เพราะคล้ายๆว่าขันติคือความอดทน
ใช่ใช่
ชื่อจะไปทางนี้
<laughs>
ส่วนหลวงพี่นั่นก็ผ่านชีวิตที่ไม่ดีมาเยอะ
อืม
ชีวิตที่หลากเหลวมาเยอะ ดีแล้วที่เข้ามานี้อย่าออกเลยครับ
ก็คงออกไม่ได้แล้วล่ะ
อะไรที่อยู่ข้างหลังอ่ะเสร็จแน่
อ่า
ที่ผ่านมาอย่ากลับไปเลยเชื่อผมเถอะครับ
อ่า ก็ออกไปไม่ได้แล้วอยู่ตรงนี้
ไม่ได้เสร็จ ออกไปจะมีลูกมึงเลยครับ
<laughs>
จะไปอีกแบบหนึ่ง
อืม
จะต่ำเลย
อืม
อันนี้สูงแล้ว
องค์นี้สูงมาสูงแล้ว
หลวงพี่เชื่อผมเถอะ ผมพูดนี่ถูกไหมฮะ
โยมมีผู้ที่มองเห็น <laughs> มองเห็น
โยมก็สัมผัสได้
สัมผัสได้ มองเห็น
ครับ
ถ้าไม่มองเห็นก็ไม่เจออาจารย์แล้วอาจารย์ ท่านมองเห็นเราก็จะรู้อาจารย์น่ะ
แต่หลวงพี่ต้องสู้หน่อยนะ หลวงพี่ไม่ต้องสู้ใครหรอกครับ
เริ่ม
หลวงพี่สู้กับจิตหลวงพี่เอง หลวงพี่บางทีจิตก็ไป จิตส่องนอกเกินไปบางที หลวงพี่ต้องอยู่ข้างในนะฮะจิตต้องส่องในบ่อยๆนะฮะ
อืม
ไม่ค่อยหลุดออกไปนะ
ระวัง ระวังนะฮะระวัง บางทีมันทำให้เรา ประมาทได้กันนะแต่ผมว่าหลวงพี่ผ่านต้องผ่านนะ จิตเพราะมีพลังอยู่แล้วพลังที่ดี มีจิต ที่เป็น ความตั้งใจดีนะฮะถือว่า
ทำได้ระดับแล้วล่ะ ทำได้แล้ว
ดีฮะดีฮะ
รอแต่โอกาส
ก็อาจจะได้ครูบาอาจารย์ ได้กัลยาณมิตร เขาบอกว่าอะไรนะมิตรดีสหายดี เป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์
อืม
จิตวิญญาณเป็นประธานของสิ่งทั้งปวง
โยมก็ไปมาบ่อยเนาะ
ฮะ
ปฏิบัติมานานแล้วเนี่ย
แย่งขนาด
<laughs> ปฏิบัติมานานแล้ว รู้เข้าใจได้ทุกอย่าง ผู้ปฏิบัติ จะเข้าเห็นได้ สิ่งภายในตัวเองก็เห็นได้
แต่ อาจารย์ก็ต้องพักผ่อนบ้างนะฮะถึงบางครั้งอาจารย์จะคิดว่าตั้งมั่นนะแต่บางทีเราก็ต้องรักษาตรงนี้ไว้เพื่อจะ รักษาชีวิตสักนิดนึงรักษากายนิดนึงเพื่อจะรักษาธรรมแล้วก็ได้เผยแพร่เป็นพืชพันธุ์เป็นเหล่าพันธุ์ที่ดีนะครับ ก็อยากจะให้ออกดอกออกผลต่อไปเยอะๆเพราะที่นี่เป็นที่ที่หวานนะฮะ
ใช่
เป็นที่ที่เป็นตัก อาจารย์ก็เหมือนเป็นตักเป็นจอบเป็นเสียม ที่จะมาขุดคุ้ยดินที่นี่ เพื่อจะเอาหวาน นี่ก็ได้เมล็ด สองเมล็ดต่อไปก็จะได้มาเรื่อยๆ นี่ก็ได้มาเมล็ดหนึ่งสองเมล็ดประเดี๋ยวจะมาเรื่อยๆผมว่าเอา
จะมาเยอะอยู่นะ
ความมั่นคงเอาความศรัทธาเอาความปัญญา
<chuckles> อืม
แล้วก็เอาความมั่นคงที่เราเป็นฉายา อันนี้ก็เป็นปุชุ ปุชุถูกแล้วฮะปุชุก็คือการที่จะดูแลอุ้มชู ครูบาอาจารย์ปุชุก็คือการที่จะดูใจชูใจ อุดทวารทั้งหลายทั้งปวงไม่ให้มันเข้ามาแล้วมายุ่งเกี่ยวกับใจเรา
อืม อืม
อุดชุ อุดชุแล้วก็ชูมันขึ้น แล้วจะเป็นสัมปันโน แล้วจะอยู่ในของสุปฏิปันโน
อืม
จะอยู่ในภควโต แน่นอนครับแล้วก็จะเป็น
โอ้ คำพูดที่ถูกต้อง
โสคติโลกติ
โยมเขาก็รู้ ผู้ที่รู้
ไปได้หลวงพี่ ผมเชื่อว่าหลวงพี่ต้องผ่าน และอาจารย์ก็จะสมความปรารถนา แต่บางทีอาจารย์
คือจ้องก็จ้องเกิน
บางทีบางครั้งอาจารย์ก็ต่อสู้ทางนู้นตรงนั้นก็ไม่ใช่ตรงนี้ก็ไม่ใช่
น่าใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
แต่ตรงนี้เราคือใช่ครับ ตรงนี้ใช่แล้วครับ
ก็คือต่อสู้มาหลายที่
ครับ
นามสกุลของพระครูบา
แต่ว่ามันไม่ใช่ของเรา
มันก็ไม่ใช่สักทีหนึ่งใช่ไหมฮะแต่พอมาเห็นที่นี่เอ๊ะ
เนาะ ทำไมจ้องเกิน
มันใช่
ที่นี่มันใช่มันลงตัว
แต่มันใช่มันก็เป็นเสมือนว่า จากต่ำไปสูง
อืม
เจดีย์อยู่ยอด
ใช่
พระอยู่กลางเจดีย์
อ่า อ่าถูกต้องโยม
สำเร็จฮะ ครับ
ก็อยากให้มันสำเร็จเนาะ
ครับผม
อยากให้มันเป็นที่ปฏิบัติที่ดี แต่ก็ต้องใช้เวลาอยู่
แม่ SOMKIAT ไม่มดเร็วๆออกไปทางอื่นก่อนอย่ามาฟัดเกินนะคะ
เพราะว่ายังมีอยู่ที่นี่ <chuckles>
บางครั้งก็ มันทำให้อาจารย์คิดหลายๆอย่างมากกว่าจะสร้างเจดีย์ตรงนั้นน่ะ มันเหมือนขั้นบันไดจะขึ้นไป
ใช่
<laughs>
ก็เคยนิมิตเห็นว่ามันจะเป็นบันไดสีขาววิ่งขึ้นไปหาเจดีย์
ฮะ อ่าใช่ไหมฮะ
ใช่
นิมิตอย่างนั้นเลย แล้วก็ผมก็จะพูดซ้ำว่านั่นแหละ ถูกต้องแล้วฮะ
มันเหมือนถ้าคนจะต้องเดินขึ้นไปกราบเจดีย์ข้างบน
ครับ ครับ มันจะสมความที่จิตที่ตั้งมั่นที่นั่น ก็ขอ อนุโมทนาด้วยจิตแรงกล้า
โอ้
ครับ
<chuckles>
ดีครับ
ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีเนาะ
ครับผม
ฆราวาสก็ ตั้งจิตตั้งใจ ก็มาเนี่ยบวชมาก็ไม่ได้มาอะไรแล้วล่ะ
ครับ
อุทิศแล้วชีวิต
ครับ
ความสุขบนโลก ที่เขามีกันก็ไม่อยากได้แล้ว มันไม่เห็นต้องอยากได้อะไรแล้วพอเข้าใจแล้วมัน
มันสิ่งแวดล้อมที่
ล้มก็เร็วเลย
อาจารย์อยู่ด้วย
ล้มไม่พอดี
ที่อาจารย์เคยอยู่และอาจารย์เคยเห็น ในเพื่อนสหธรรมิกด้วยกัน มันทำให้อาจารย์ได้แยกแยะว่านี่มันไม่ใช่นี่
อืม
ตอนนั้นคิดมันน่าจะใช่แต่มันไม่ใช่ เหมือนอาจารย์ต้องหาด้วยตัวของอาจารย์เองอะ
ก็
สิ่งที่เห็นมันไม่ใช่ไงฮะ
ใช่
แต่ในสิ่งที่อาจารย์ทำเนี่ยมันใช่ แต่พอในสิ่งที่เราเห็นว่าใช่ถ้าเราทำนี่ใช่ แต่คนอื่นก็อาจจะคิดว่ามันไม่ใช่เพราะเขาไม่เห็นอย่างที่เราเห็น
ใช่ใช่ เพราะก็ยังไม่เห็นเนาะ
นะฮะ
คนปฏิบัติกับคนไม่ปฏิบัติ
อันนี้เป็นการขั้นเหมือน การบารมีด้วยนะฮะ บารมีของอาจารย์ ฉะนั้นก็ขอให้ บารมีทั้งหลายที่ได้ทำมาเนี่ย ก็จะต้องมาหนุน อาจารย์
ก็
จนมีความสำเร็จ
มีญาติโยม
มีความวิริยะมีความเพียรไปแล้วก็ เดินทางถูกแล้วครับ
ก็คงจะสำเร็จ
ดีครับเดี๋ยวก็มากันทั่วสารทิศแล้วครับผมเชื่อแน่ว่ามาทั่วสารทิศ
เพราะว่า จุลดิตเขาจะ ลาดยางเข้ามาอยู่ เขามาช่วยอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็เอาน้ำเอาไฟเข้ามา แต่ก็ต้องรอเวลา
มันก็จะเป็นไปฮะ เขาก็อาจจะ เหมือนจะทุกอย่างก็เหมือนการเป็นการทดลอง เป็นการอันนี้ก็คือเป็นการฝึก ข้างล่างก็คือสมถะ
ใช่
ข้างบนก็คือวิปัสสนา
ตรงนู้นมันเป็นที่ที่ต้องขึ้นไปวิปัสสนาข้างบน
ใช่ครับ
ป่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ไม่ใช่ตรงนี้ ครับ
ตรงนี้จะสงสัยจะเป็นที่จอดรถ
เป็นสมถะมากกว่า
<laughs>
เนี่ยแถวเนี้ยเป็นสมถะมากกว่า